ห้า สัญญาณอาการสะเก็ดเงิน หนึ่ง เกิดผื่นแดงหนาขึ้นเป็นปื้น มีรอยขอบชัดเจน คลุมด้วยขุยขาว และดูเป็นสีเงิน สอง อาการสะเก็ดเงินที่ผิวหนัง ผิวจะมีขุยลอกเป็นสะเก็ด เมื่อขูดออกจะมีเลือดออกที่ผิวหนัง สาม สะเก็ดเงินเกิดได้ทั่วร่างกาย ตั้งแต่หนังศีรษะ ไรผม ไปจนถึงฝ่าเท้า สี่ บางราย สะเก็ดเงินจะมีอาการที่เล็บ ทำให้เล็บขรุขระ ผิวหนังใต้เล็บแยกออกจากเล็บ ห้า สำหรับรายที่มีอาการสะเก็ดเงินเรื้อรัง และเกิดการอักเสบที่ข้อ จะปวดและข้อต่อพิการเสียรูปได้ หากสงสัยว่าเป็นสะเก็ดเงิน ให้พบแพทย์เพื่อวินิจฉัยและรักษาอย่างถูกวิธี ด้วยความห่วงใยจากสมุนไพรบ้านหมอละออง เชื่อมั่นในสมุนไพรไทย เชื่อใจบ้านหมอละออง